สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโบราณท่านว่าค่ะและก็จะพาท่านผู้ชมไปอยู่ที่กรุงธนบุรีกันค่ะ ที่วัดสุวรรณาราม เคยได้ยินเรื่องนี้จากอินเทอร์เน็ตบ้างไหมคะ อาถรรพ์ลานประหารวัดสุวรรณารามค่ะ ช่วงแกะรอยเรื่องเล่าวันนี้นะคะ เราก็มาแกะรอยเรื่องเล่าของ
วัดสุวรรณารามนะครับ
ซึ่งที่นี่นะคะมีเรื่องราวของเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องสยองขวัญเลยทีเดียวมากมายที่เกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ด้วยค่ะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่ฝั่งธนค่ะ อยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบสอง แล้วก็ติดกับคลองบางกอกน้อยเลย มีทิวทัศน์ที่ร่มรื่นมากๆ ใช่ไหม
ใช่
เราก็เดี๋ยวเดินเล่นกันก่อน แล้วก็ให้ท่านผู้ชมทำความรู้จักกับวัดสุวรรณารามไปด้วยค่ะ
เมื่อแรกเดินเข้ามาในบริเวณวัดสุวรรณาราม นัทก็รู้สึกว่าที่วัดนี้มีความร่มรื่นเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นที่น่าสงสัยนะคะว่าเรื่องของตำนานลานประหารที่น่ากลัวแล้วก็มีอาถรรพ์เนี่ยมีจริงหรือเปล่า ณ บริเวณตัวโบสถ์ก็เป็นตัวโบสถ์ที่เก่าแก่ แต่ว่าสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ในโบสถ์ก็มีอะไรให้ดูมากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวนัทขอไปตามหาข้างนอกก่อนละกันค่ะเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเล่ากันมา บอกว่าบริเวณลานประหารเก่านั้น ก็อยู่ที่ลานจอดรถตรงนี้นี่เองล่ะค่ะท่านผู้ชม ส่วนตั้งก็ได้ไปถามน้องๆว่าศาลสะกดวิญญาณ และปิรามิดสะกดวิญญาณที่เรามาตามหาอยู่ที่ไหนกันแน่ น้องคนนี้ก็น่ารักมากเลยล่ะค่ะ พาเดินไปดูถึงที่ ซึ่งอยู่บริเวณโรงเรียน
ครับตอนนี้เราก็มาถึงศาลเสด็จพ่อสามพระยาหรือที่ชาวชุมชนแถวนี้เรียกว่าศาลสะกดวิญญาณนะครับซึ่งก็มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆนานามากมายนะครับ ปิรามิดไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมขอตามหาก่อนนะครับ
อ้าว เจอแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ปิรามิดสะกดวิญญาณได้ถูกย้ายมาอยู่บริเวณข้างหลังศาล ตั้งก็หาเจอจนได้นะคะ ทีนี้เราก็อยากจะรู้กันแล้วล่ะค่ะ ถึงปริศนาของอาถรรพ์ลานประหารวัดสุวรรณาราม และปิรามิดสะกดวิญญาณว่าเป็นมายังไงกันแน่
และนายก็ได้มากราบนมัสการท่านดรพระครูปลัดศักดิ์พิพัฒนศิลาจารย์หรือว่าพระอาจารย์ปิ่นนะคะ ซึ่งเราก็จะได้มาฟังเรื่องจริงๆจากพระอาจารย์ปิ่นกันละค่ะ กราบนมัสการ
เรื่อง
ต้องกราบเรียนถามหลวงพ่อก่อนค่ะว่า เรื่องราวที่คนเล่ากันมาถึงเรื่องของเรื่องสิ่งลี้ลับต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะหลวงพ่อมีจริงไหมคะ
คือสิ่งลี้ลับในวัดเนี่ยไม่เคยปรากฏที่พูดกันไปมีตั้งศาลมีปิรามิดอะไรมันคือไม่ใช่ผอ.อโนชาให้หลวงพ่อไปตั้งแล้วก็ซื้อปิรามิดมาจากสวนจตุจักรไปตั้งเพื่อความสวยงามให้เด็กมันดูเท่านั้น ไอ้เรื่องลี้ลับเจอกรรมอะไรอะไรที่ออกสู่เล่าขานกันนั้นไม่มีความจริงเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
อาตมาอยู่วัดนี้มาสามสิบกว่าปี ไม่เคยปรากฏมีใดๆสิ่งที่วัดสุวรรณมีชื่อเสียงก็คงจะเป็นภาพฝาผนังในโบสถ์ ฮะซึ่งหัวยินโคกันนายทองแป๊ะเขียนแข่งกันไว้ก็เชิญไปถ่ายทำได้ก็มีแค่นั้นไม่มีอะไร อย่างอื่นที่เด่นที่สุดคือภาพฝาผนัง ซึ่ง หนังสือของ เอ่ออะไรอะ ที่มันลงออกทั่วประเทศผมว่าจำไม่ได้เอ่อกินเนต
กินเนสบุ๊คค่ะ
เออ นั่นล่ะ
อืม
ก็ เขาบอกว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
ควรจะมาศึกษามาดู ส่วนเรื่องวัดสุวรรณมีอะไรดีก็ขอแนะนำ นกแก้ว เป็นเรื่องรีไซเคิลคือขยะในเมืองไทยเดี๋ยวนี้มันมากหลวงพ่อก็ออกช่วยเหลือกทม โดยใช้ปูนซีเมนต์กับกระดาษมาปั้น ข้างในเป็นขยะแห้ง ก็ save ขยะไปได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นน้ำตกอะไรก็ตามที่เห็นอยู่เชิงสะพานปิ่นเกล้าทั่วกรุงเทพฝีมือหลวงพ่อทั้งนั้น นี่ไม่สบายเพิ่งหายจากอัมพฤกษ์ได้บารมีในหลวงช่วยคือเป็นคนไข้ของในหลวงจึงหาย ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรลี้ลับ
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยที่วัดเนี้ยไม่ได้มีเรื่องลี้ลับแต่ว่ามีสิ่งดีๆยิ่งกว่านั้นให้มาศึกษาอีกเช่นเรื่องจิตรกรรมฝาผนังค่ะ
นะ นะนี่ก็กำลัง จัดภูมิทัศน์อยู่ในโบสถ์ที่เป็นสวนมีเก้งมีกวางก็ลงมือจัดเองมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยถึงบอนไซ
อืมค่ะ
ก็สอนด้วย สอนงานปั้นด้วย
ตอนนี้ที่กำลังมีเห็นก่อสร้างอยู่นี่ก็คือกำลังพัฒนาภูมิทัศน์
อ่ะ
ภูมิ
แล้วก็
ทัศน์ของวัดอยู่
สร้างของเก่าที่สมัยรัชกาลที่สองอ่ะก็กำลัง
บูรณะปฏิสังขรณ์
บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้น
ค่ะ
มีเท่านั้นเองเพราะว่าเจ้าคุณย้ายมาจากวัดดาวดึงส์มาเป็นสมภารที่นี่
ค่ะ
จึงบูรณะขึ้น
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะหลวงพ่อฟังไปฟังมาน่ามาดูยิ่งกว่ามาชมปิรามิดหรือว่าสิ่งลี้ลับกันอีกนะคะ
อ่ะไอ้ปิรามิดไปซื้อมาจากสวนจตุจักรแล้วมันก็หมุนแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะนี่ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็คงจะได้ทราบสักทีว่าจริงๆวัดสุวรรณารามมีอะไรดีๆมากกว่านั้นอีกถ้าอยากจะมาฟังอยากได้รับความรู้เรื่องของขยะรีไซเคิล
อ่ะ
แล้วก็มาฟังเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังต่างๆนะคะ มากราบท่านพระครูได้เลยค่ะ วันนี้
จะสอนอยู่ที่
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะ จริงๆแล้วที่วัดนี้น่ามาทำบุญ น่ามาชมจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็ดูภูมิทัศน์ต่างๆของวัด ที่พระอาจารย์ท่านตั้งใจทำไว้ให้กับพวกเรา มากกว่าที่จะมาตามหาเรื่องลี้ลับ หรือว่ามาบนบานศาลกล่าวกันนะคะ ตอนนี้ไปชมจิตรกรรมฝาผนังกันเถอะค่ะ
ต่อไปนะคะเราไปฟังเกร็ดประวัติศาสตร์เพิ่มเติมกันค่ะในช่วง
เล่ารอยอดีต
กับอาจารย์แอนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ได้ไปที่วัดสุวรรณารามมาค่ะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสามสิบสองนะคะ ด้านหลังวัดเนี่ยก็เป็น ริมคลองบางกอกน้อยอย่างภาพที่ได้เห็นนะคะอาจารย์ ก็เป็นที่โชคดีเหลือเกินค่ะที่พระอาจารย์ติ่งท่านกรุณาได้ไขปริศนานะคะ เรื่องราวที่เราได้ค้นพบจากทางอินเทอร์เน็ต ว่าที่เนี่ยเป็นเอ่อเป็นที่อาถรรพ์อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็ เข้าเรียกว่าเข้าคอนเซปต์เราพอดีที่เราอยากจะให้คนไม่ต้องไปงมงายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เราก็ได้ไปดูทั้งจิตรกรรมฝาผนังแทน แล้วก็ได้ไปดูการพัฒนาภูมิทัศน์ของวัดค่ะ ทีนี้ เราก็ คิดว่าประวัติศาสตร์ของที่นั่นเนี่ยเราก็ไม่ได้ทราบเรื่องกันเท่าไหร่ พระอาจารย์ติ่งท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่ได้ชำนาญเชี่ยวชาญประวัติศาสตร์นะเพียงแต่ว่าท่านอยากจะบอกคนว่าอย่ามางมงายแค่นั้นเองมันโกหกทั้งเพอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็คงจะต้องมาคุยกับอาจารย์ต่อกันเรื่องประวัติศาสตร์
คือคือประวัติศาสตร์ก็คงเป็นประวัติศาสตร์นะคะที่แน่ๆว่า
ค่ะ ค่ะ
สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยก็เรียกว่าลงหลักปักฐาน
ค่ะ
หลังจากกรุงแตกเนี่ยตรงนี้เป็นสถานที่แห่งแรก แล้วก็ยังมีการรบมีศึกสงครามนะคะแล้วก็การรบนั้นชนะทุกครั้งแน่นอนคือคือทั้งสองฝ่ายจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ที่ประหารเฉลยศึกอย่างเดียวการศึกสงครามคนไทยก็ตายกันเยอะ
ค่ะ อืม
นะคะในบริเวณแถบนั้นเรียกว่าทุกค่ายที่มีทหารพม่าถ้าจะขับไล่ทหารพม่าออกจากแผ่นดินไทยเนี่ยไม่ตายคุณก็ต้องหนีไปแต่ส่วนใหญ่แล้วทหารพม่าก็จะตายอยู่ที่ที่เมืองไทยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะกลับชาติมาเกิดมาก่อเรื่องวุ่นวายอีกก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็ ท่านที่มีตามที่ทราบมาเนี่ยนะคะว่าณสถานที่นั้นเนี่ยเคยเป็นสถานที่ที่มีการประหารเฉลยศึก ก็คงจะไม่ผิดนักและคงจะมีอีกหลายสถานที่ในบริเวณนั้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆคือสถานที่นั้นเป็นสถานที่สำคัญเป็นทำเลที่เหมาะสม อย่างสมมุติว่าถ้าสมมติเราล่องเรือนะคะปกติเรานั่งเรือมาเนี่ยลองสังเกตนะคะว่าตรงศูนย์ที่เป็นวัดอรุณแล้วก็เป็นวังของพระเจ้ากรุงธนจะเป็นศูนย์ที่ยื่นออกมาจากคุ้งคือเป็นการรับน้ำพอดี
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเป็นจุดทำเลทางพิชัยสงคราม ถ้าสมมติว่าเราพูดตามหลักของฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือช่วงโค้งน้ำที่เป็นแนวมังกรแล้วก็หัวผงกกลับ ปัดขึ้น หรือยื่นออกมาปกป้องจากที่มาจากทางทะเล
อืม
นะคะก็คือเป็นจุดที่สามารถมองเห็นได้ทั้งสองทาง เป็นจุดที่ป้องกันศัตรูหนึ่งเป็นจุดที่โอบสองเป็นจุดที่ปิดปราณสามหมายถึงว่าข้าศึกศัตรูไม่สามารถที่จะล่องเข้าไปตีได้โดยง่าย
อันนี้คือหมายถึงว่าทำเลกรุงธนบุรีโดยรวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะโดยรวม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะสนับสนุนที่บอกว่าการที่ปักหลัก ในบริเวณแถบนั้นเนี่ยจึงมีเรื่องเล่าเป็ดมากมาย
ค่ะ
ในการที่จะชนะศึก แล้วก็ตั้งนะคะเรียกว่าตั้งเมืองหลวงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั้นฉะนั้นจะต้องมีคนตายเป็นจำนวนมาก
ค่ะ แต่จริงๆกรุงธนบุรีเนี่ยคือเมืองธนบุรีก็พูดถึงว่าก็เป็นเมืองที่เล็กนิดเดียวนะคะอาจารย์
ค่ะ
มีมูลเหตุอะไรไหมคะที่ทำให้สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย
เลือกที่นั่นก่อน
ทรงตัดสินใจเลือกท่านที่นี่
ค่ะ คือจริงๆจะเลือกเมืองใหญ่เนี่ยคือจริงๆพระองค์ท่านคงไม่ได้คิดว่าจะจะสร้างเมืองที่ที่ใหญ่โตในขณะที่มีข้าศึกขนาดนั้นนะคะเพราะว่าพม่าเราเนี่ยถูกกวาดต้อนเฉลยศึกนี้ผู้ชายถูกฆ่าถูกกวาดต้อนเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เองถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเรารบกับพม่าเนี่ยด้วยกำลังที่น้อยกว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องผู้นำต้อง เรียกว่าฮึกเหิมจริงๆอย่างพระเจ้าตากสินเนี่ยนะคะมีดวงพระชะตานะคะซึ่งอันนี้นำมาจากดวงชะตาร้อยแปดของท่านอาจารย์ภูหลวงนะคะคือท่านได้บันทึกดวงพระชะตาเอาไว้ว่ามีลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎ ราศีธาตุน้ำสังเกตดูว่านะท่านจะเริ่มต้นเนี่ย ที่ธาตุที่ตรงกับพระองค์ท่าน คือไปทางด้านจันทบุรีเพราะว่าลัคนาที่ราศีกรกฎราศีกรกฎเป็นความหมายของทิศตะวันออก
ค่ะ
ดังนั้นตอนที่กู้ชาติเนี่ยไปด้านตะวันออกก่อน นะคะแล้วก็เป็นที่น้ำจันทบุรีและจันทร์กับดาวจันทร์ลัคนากรกฎ มีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวจันทร์ซึ่งเป็นตนุรักษ์สถิตอยู่ตำแหน่งสิทธิโชคคือชนะ ด้านตะวันออกเป็นสิทธิโชคท่านก็ไปที่จันทบุรีก่อนนะคะหลังจากนั้นท่านจะมาปักหลัก นะก็จะต้องเป็นเขตน้ำเพราะดาวจันทร์นี่ก็เป็นความหมายของธาตุน้ำนะมาที่ฝั่งธนบุรีทีนี้ตอนที่เลือกฝั่งอะค่ะดาวจันทร์เนี่ยจะหมายถึงฝั่งซ้าย แล้วก็ ฝั่งซ้ายหมายถึงว่าฝั่งที่พระอาทิตย์ตก
ค่ะ
ฝั่งขวาคือฝั่งที่พระอาทิตย์ขึ้น
อืม
นะดังนั้นจึงเลือกทางฝั่งด้านทิศนี้ก่อน
ค่ะ
ทีนี้จะทางด้านฝั่งธนบุรีเนี่ยเป็นฝั่งด้านตะวันตก ตรงไหนและทำเลดีที่สุดก็ต้องดูตามแนวคุ้งน้ำนะออกจากอยุธยามาแล้วก็รับข้าศึก
อืม ค่ะ
นะก็ตรงเป็นจุดนี้ค่ะเป็นจุดที่ดีที่สุดในบริเวณแถบนั้นทั้งหมดเลย นะคะนี่เป็นการเรื่องของทำเลใช้ดวงชะตาเข้ามาประกอบแต่ถ้าจะสร้างเมืองขยายเมืองก็ต้องอีกตำราหนึ่งละ
อืม ค่ะ อืม
นะว่าเพราะว่าเมืองจะขยายออกใหญ่ได้เนี่ยต้องอยู่ฝั่งตะวันออกเสมอ
อืม
นะแล้วก็รัชกาลที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็เรียกว่าดูผังเมืองลักษณะนาคนามจำลองอยุธยามาสร้าง
ค่ะ
ตรงเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยจะเหมาะที่สุด
อันนี้คือเรียกว่าเป็นทำเล ในที่เลือกเมืองหลวงในช่วงศึกสงคราม
ใช่ค่ะ
กับทำเลที่เลือก
แต่ต้องสอดคล้องกับดวงชะตาด้วย
ค่ะ อืมกับทำเลอีกทำเลหนึงอย่างกรุงเทพเนี่ยเป็นทำเลที่เลือกในขณะที่หมดศึกสงครามแล้วก็เริ่มขยายเมือง
จะหมด อ่าเริ่มเริ่มขยายเมืองเริ่มสร้างเป็นคือเอาทุกอย่างประกอบกัน
ค่ะ เอออืม
เช่นนะคะเลือกสถานที่ที่มั่งคั่งร่ำรวยของพญาโชฎึกราชเศรษฐีจะได้ร่ำรวยอย่างนี้ค่ะคือจะใช้เคล็ดตัดไม้ข่มนามทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ย้อนกลับมาที่กรุงธนนะคะเพราะฉะนั้นเป็นทำเลสร้างเมืองนะมีการศึกสงครามเพราะฉะนั้นทำเลย่อมมีอะไรที่น่ากลัวอยู่นะเพราะว่าต้องการความกล้าหาญฮึกเหิมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยื่นออกมานะคือปะทะ น้ำปะทะแผ่นดินก็คือการปะทะกันนะคะ ทีนี้ดวงพระชะตาเนี่ย เป็นดวงที่มีดวงดาวชุมนุมกันอยู่ที่ราศีทวารถึงสี่ดวงด้วยกัน
ค่ะ
ที่ราศีเมษคือดาว อาทิตย์เป็นอุดเป็นดาวยงยศนะคะแล้วก็มีดาวพุธดาวเสาร์ แล้วก็มีดาวราหูเรียงเป็นเส้นตรงนะคะแล้วก็มีดาวมหาจักรคือดาวพฤหัส นะคือทั้งหมดเนี่ยเรียงกันเนี่ยอาทิตย์จันทร์พฤหัสเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยม เราเรียกว่าจันทรุสุริยา
อืม
เสมือนปกป้องคุ้มภัยจากข้าศึกทั้งปวงรบที่ไหนก็ชนะที่นั่นเพราะฉะนั้นเป็นดวงของนักรบ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเมื่อหมดศึกนะคะอายุของกรุงธนเนี่ยจึงอายุเท่ากับกำลังของดาวจันทร์สิบห้าปีพอดีเลย
อ๋อค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นเมืองหลวงที่สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับการศึกโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
มากกว่าที่จะเป็นเมืองหลวงที่สำหรับ
ค่ะ
สร้างอารยธรรมต่อไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนที่สร้างเนี่ยไม่เราสังเกตว่าจะไม่มีดวงที่ปักหลัก นะคะของดวงชะตาเมืองว่านี่ตั้งเมืองละปักหลักละ
ค่ะ
แต่ใช้ดวงของพระเจ้ากรุงธน
ค่ะ
นะคะดังนั้นอายุเมืองจึงเท่ากับพระเจ้ากรุงธนพระเจ้าตากสินคือสิบห้าปี
ค่ะ
นะหลังจากที่เป็น สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกข้ามฝั่งมาตามเรียกว่าตามตำรับพิชัยสงครามเพราะท่านพระองค์ท่านเก่งมากเขียนเป็นตำราเลยนะคะในการสร้างเมืองขยายเมือง ก็จะว่าไปตามที่ว่ามีการลงหลักปักฐาน ทำเสาหลักเมืองอันนี้นี่แน่นอน คือเราจะเราจะดูได้จากตรงนี้เลยนะว่าท่านสร้างเพื่ออะไร
และอย่างทำเลของกรุงธนบุรีค่ะอาจารย์ที่มีคลองนู้นคลองนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนี่เป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยกรุงสันติการเป็นเด็กรุ่นใหม่ นะคะกรุงเทพเราเนี่ยได้ชื่อว่าเวนิสตะวันออก
อ๋อใช่
นะคะคือการเลือกทำเลตรงนี้เพื่อสอดคล้องกับอยุธยาที่แม่น้ำหลายสายมาชุมนุมกันและสร้างเป็นรูปเรือ เราก็จะมีพ่อค้าวานิชแต่ทีนี้มันการสร้างเมืองที่นี่มันลำบากจะสร้างเป็นรูปเรือจะแอ่นเหมือนอยุธยาก็ใช่ที่ดังนั้นจึงใช้ที่ดิน นะคะของชาวจีนที่ทำการค้าร่ำรวยมาแต่เก่าแต่ก่อนเป็นการคือเหมือนกับคล้ายกับ นะคะว่าเป็นคือเรียกว่าทดแทนทดแทนทำเลอยุธยาที่เสียไป
อันนี้เอ่อ เกี่ยวไหมคะอาจารย์ที่วัดวัดในสมัยโบราณที่วัดที่รัชกาลที่หนึ่งสร้างหรือว่าตอนต้นต้นรัชกาลต้นต้นเนี่ยจะชอบมีของจากเรือสำเภาอย่างเช่นอับเฉาหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คือเป็น
จะมีมา
เป็นตัวแทนของเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของการทำการค้า
ใช่ค่ะ
ความร่ำรวย
ค่ะจริงๆเรื่องการตำนานการสร้างเมืองเนี่ยเราจะเรียกว่าตำนานก็ได้เป็นเรื่องเล่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องเล่าชาวบ้านเล่าส่วนหนึ่งเป็นการบันทึกในประวัติศาสตร์ คนชอบฟังเรื่องเล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ฟังเรื่องของเล่ารอยหลีจากอาจารย์แอนแล้วนะคะนอกจากอาจารย์แอนจะมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยวันนี้เรายังได้ฟังความรู้ของอาจารย์แอนในเรื่องของการสร้างทำเลแล้วก็เรื่องของการสร้างดวงด้วยค่ะแต่ว่าอาจารย์แอนก็ยังไม่ไปไหนนะคะช่วงหน้ายังอยู่ค่ะ นั่งอยู่ริมน้ำแล้วก็ดูเรือแล่นไปแล่นมาเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึงคำพูดว่าผู้ชายพายเรือไง
อ๋อจริงๆก็ไม่เห็นจะแปลกนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ คือจริงๆตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเขาก็เดินทางกันทางเรือทางน้ำแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ตามริมน้ำใช่ไหมก็ไม่เห็นแปลกเนี่ยอืม
แต่ทำไมผู้ชายจะต้องมีคำสร้อยว่าผู้ชายพายเรือแล้วทำไมผู้หญิงจะต้องมีคำสร้อยว่าผู้หญิงยิงเรือด้วยอ่ะ
เออ นั่นสิ
อ้าว
ผู้หญิงยิงเรือ
ทีเงี้ยสงสัย
ยิงทำไมยิงแปลว่าเออแปลว่าอะไรนั่นน่ะสิ
ไม่อันนี้เราต้องจินตนาการถึงภาพอดีตอย่างที่ตั้งพูดมาเนี่ยถูกแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ทางน้ำในการคมนาคมซะส่วนใหญ่ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคือไอการที่แบบว่าคนเราจะพายเรือพายเรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่แปลกไงแต่ว่าทำไมถึงจะต้องมีคำสร้อยว่าผู้ชายพายเรือผู้หญิงยิงเรือ
อืม
อันนี้เราก็ต้องไปถามอาจารย์
อืม
และช่วงของคำโบราณวันนี้นะคะนัทก็ได้เก็บคำถามมาถามอาจารย์แอนค่ะ หลังจากที่ไปนั่งดูเรือนะคะ อยู่ที่ริมคลองบางกอกน้อยค่ะ ก็เกิดสงสัยกันขึ้นมานะคะ ว่าคำว่าผู้ชายพายเรือกับผู้หญิงยิงเรือเนี่ยเขามีความหมายว่ายังไงกันแน่ อาจารย์คะผู้ชายพายเรือหรือผู้หญิงยิงเรือเนี่ยคือส่วนหนึ่งคือเข้าใจว่า เรื่องการคมนาคมในสมัยก่อนที่เป็นทางน้ำซะส่วนใหญ่เขาก็เลยเหมือนกับใช้คำเกี่ยวกับกิริยาที่ทำกันเป็นประจำแต่ทีนี้ความหมายโดยเชิงลึกเข้าไป
ค่ะ เดี๋ยวเราต้องย้อนไปสมัยอยุธยานะคะ
ค่ะ
เราคงเคยได้ยินเพลงเรือ
ค่ะ
นะคะ คือหนุ่มสาวเล่นเรือกันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าเราใช้ทางน้ำแม้กระทั่งกรุงเทพก็ยังใช้ทางน้ำอยู่นะคะ เวลาเขาจะเล่นกันเนี่ยเขาก็ สมัยก่อนจะมีเพลงพายงัดเพลงเล่นเรือเพลงเรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆทุกชาติที่เกี่ยวกับเรือเนี่ยเขาก็จะเล่นเรือกันแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นคำคล้องจองคำสร้อยว่าผู้ชายพายเรือผู้ผู้ชายเขาก็จะโต้ว่าผู้หญิงยิงเรือ
อืม
มันมีความหมายว่าพายเรือเนี่ยก็คือควรจะเป็นผู้ชายพายเรือเพราะว่ากำลังข้อนี่แข็งแรงกว่า
ค่ะ
นำไปสู่จุดหมายปลายทางก็ต้องพายเรือเป็นเพราะจะต้องมีคัดท้ายมีอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคะก็คือเป็นผู้นำ
ค่ะ
เป็นผู้สร้างผู้หญิงนั่นแหละคอยแต่จะทำให้เสียเรื่องยิงเรือ
อืม
ก็คือผู้ชายสร้างผู้หญิงทำลาย คือก็ก็เป็นการล้อกันไงว่าคอยทำให้เสียเรื่องซะเรื่อยเหมือนกับมันจะมีคำต่อว่าชักใบให้เรือเสีย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะก็คือก็คือผู้หญิงเนี่ยเออดูซิเขากำลังพูดเรื่องเนี้ย หมดวงแตกเนี่ยชักใบให้เรือเสียละ
ค่ะ อาจจะเป็นด้วยเอ่อสภาพสังคมสมัยก่อน
อ่า สมัยก่อนเวลาเขาพูดเนี่ยเขาไม่ด่าตรงๆไงฮะเขาบอกว่า
ค่ะ
ดูซิชักใบให้เรือเสียผู้อ่าผู้ชายพายเรือผู้หญิงยิงเรือแท้ๆเลย เนี่ยเขาจะพูดอย่างเงี้ยนะแต่เขาด่าเราละว่าดูเขากำลังอะไรกันดีๆอยู่เนี่ยเราไปทำให้เสียเรื่อง
ค่ะ
นะคะก็คือผู้ชายเนี่ยเขาไปเขาตรงทางอยู่แล้วความรู้เท่าไม่ถึงการการทำอะไรที่บุ่มบาม
อืม ค่ะ
การทำอะไรโดยใช้อารมณ์เนี่ยก็คือเหมือนกับยิงเรือ
อืมสมัยนี้
นะคะทำให้เรือทะลุทำให้เรือเนี่ยจม
ค่ะ
ไม่ไปถึงจุดหมายปลายทาง
สมัยนี้ได้ยินบ่อยคำนี้แต่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นคำสร้อยเวลาที่
ค่ะ
พูดถึงเหมือนพูดต่อกันไปว่าเป็นผู้หญิงยิงเรืออะไรอย่างนี้ซึ่งจะอาจจะไม่ได้ถูกความหมาย
ค่ะ คืออันนี้เนี่ยเป็นคำสร้อยจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่สุภาษิตแต่เป็นคำที่ต่อคำแต่มันมีที่มาที่ไป
ค่ะ อืม
นะแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเป็นสุภาษิตมันก็ก็ไม่ดีกับเราเท่าไหร่นะคะจะบอกว่าเป็นคำพังเพยก็ไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่คือเป็นคำโบราณ
แต่มัน คำโบราณมาจากเพลงเรือที่ต่อว่ากัน
ค่ะ
นะคะแล้วก็คำคล้องจอง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยปลายอยุธยา
ค่ะ
นะก็เป็นสมัยสมเด็จพระนารายณ์มีศรีปราชญ์นะคะ
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยแม้แต่นายประตูก็พูดเป็นคำกลอน
อา ค่ะ
ดังนั้นคำพังเพยคำสร้อยจะเกิดขึ้นในสมัยปลายอยุธยาเนี่ยมากที่สุด
อ๋อเก่าแก่ขนาดนั้นเลยนะคะ
ค่ะคือชาวบ้านเนี่ยก็จะพูดกันมาแบบนี้
ค่ะ
นะก็เป็นที่มาว่าเออคำต่อคำสร้อย
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าสร้อยนี่มาจากไหน
อ่าค่ะ
นะคะ หรือว่าเออมันมาจากตรงนี้เลยนะคะ
วันนี้ทราบแล้วค่ะว่าคำว่าผู้หญิงยิงเรือเนี่ยจริงๆเขาด่านะคะ ถ้าใครมาพูดถือว่าเป็นผู้หญิงยิงเรือเนี่ยต้องเถียงเลยว่าไม่ได้ไปยิงเรือใครไม่ได้ไปทำเรื่องใครเสียนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์แอนด้วยค่ะสำหรับความรู้ต่างๆมากมายค่ะ สนุกสนานกันไหมล่ะคะกับรายการโบราณท่านว่าวันนี้ สัปดาห์หน้าเราจะไปเล่าเรื่องที่ไหนกันบ้างติดตามชมนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งทาง TNN2 truevision แปด ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ